หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรประวรแวนวิเศษอดิเรกเตโชชัยตุพมังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอามา ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมานั่งพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลาลาลีลาลาลาลีลาลาลา
ลุกเต้นทำไม
พ่อพามบอก
บอกว่า
แฟนนาคให้เต้นลีลาลีลาลีลา
โอ้ ย ห้ามสู้เขา
ลา
เอ้า
ก็บอกนึกว่าบอกให้เต้น
ขวัญแขนให้มาลีลาลาลีลา
เอาอีนี่ไปผูกไปขาด
กูว่าสูแต่ดอก
ขวัญแขนขวาแขนซ้าย
ไป
มึงก็ได้
มันไงซ้อมมาด้วยกันอยู่
ตั้งใจมาได้ดิกระไร นั่นแล้วโว้ยหวนหัวอีนี่
ว่ามายื้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ยเอาสู่ขวัญนาคแล้วแล้ววันนี้สิได้นำนาคไปอุปสมบทอยู่วัดบ้านของเฮาเอาพี่น้องชาวร้อยเอ็ดไปแห่นาคไปบวชน้ำกันเด้อ
ย เปลี่ยนชุด